วันนี้เราจะมาพูดถึง งา Sesame ค่ะ พืชน้ำมันที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งที่มนุษย์รู้จักปลูก ทำไมงาถึงถูกเรียกว่าเป็นเมล็ดแห่งความอุดมสมบูรณ์ในพิธีแต่งงานของชาวกรีกโบราณ และอย่างไร พืชที่ทนแล้งชนิดนี้จึงเดินทางจากลุ่มแม่น้ำสินธุไปสู่จีน อาหรับ และกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญทั่วโลก เรามาติดตามเรื่องราวของเมล็ดจิ๋วแต่แจ๋วนี้กันค่ะ